ขนาดไอ้พวกยังใช้ไม่ได้กันเหรอ โธ่ เฮ้ เอ๊ะเอ๊ะถ้าอย่างนั้น ฉันเอง เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะอะไรเนี่ย เอ๊ะเออ เอ๊ะขนาดพอแล้วแท้ๆทำไมขยับได้ล่ะ เอ๊ะเอ๊ะ ไฮเปอร์มูเตคีจะเป็นเกมชั้นเลิศที่สุดกับเราว่าการโจมตีทั้งหมดไม่เป็นผลกับตัวเองยังไงล่ะ พอสของแกน่ะไม่เป็นความหมายต่อไปแล้ว มีผลเกิดขึ้นแค่สิบวินาทีสินะ จบไหม เออ เออเออ เออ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  ไฮเปอร์มุตคีหายไปแล้ว เอากระชัดของฉันคืนมานะ